สามีเราหล่อบ้านเราสวยรถเราสวยภรรยาเราสวย เห็นไหมความดิ้นรนอยากแต่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนั้นมันเกิดแก่ตายเกิดดับเสื่อมไปได้ที่เราอยากอยู่ตลอดในสิ่งที่เกิดแก่ตายได้มันก็เลยได้ภพอยู่ตลอดได้ภพใหม่ก็คืออย่างเช่นคุณผู้ชมเองวันนี้ได้อันนี้มาแล้วได้สิ่งนี้มาครอบครองเราเป็นเจ้าของนี่แล้วอ่ะได้ภพใหม่สักพักหนึ่งอยากได้สิ่งนี้อ่ะซื้อสิ่งนี้มาก็ได้ภพใหม่เห็นไหมตัณหาพระเจ้าเลยบอกว่าเป็นไปเพื่อการได้ภพใหม่วันหนึ่งเราได้กี่ภพอ่ะตื่นเช้ามาทะเลาะกับภรรยาทะเลาะกับสามีไปอยู่ในภพใหม่ละบ่ายหน่อยอ่ะกลับมาง้อคืนดีกันมีความสุขได้ภพใหม่ภพหนึ่งเห็นไหมผู้เจ้าต้องบอกตัณหาความอยากเป็นไปเพื่อภพใหม่มันประกอบไปด้วยนันทิความเพลินเราจะเพลินอยู่ในอารมณ์นั้นราคะความติดใจยินดีหรือความกำหนัดก็จะทำให้เราเนี่ยเพลิดเพลินอย่างยิ่งในอารมณ์นั้นๆอยู่ตลอดเวลาไอ้ตัวความใคร่ที่ไปชอบกำหนัดในสิ่งที่มันสวยงามอันนี้เรียกว่ากามตัณหาชีวิตเราอยู่แบบนี้เพราะนั้นพอไปชอบในสิ่งใดหลงอยู่ในสิ่งใดก็จะเกิดภวตัณหาด้วยก็คือเกิดภพได้ภพใหม่อยู่นั้นพอได้สักพักหนึ่งอ่ะไม่อยากได้ละอันนี้ก็จะไม่ได้อยู่ในภพนั้นเปลี่ยนภพใหม่ก็ไม่อยากเป็นตรงนั้นแล้วเนี่ยก็เรียกว่าวิภวตัณหาชีวิตเราเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรื่องของภพเนี่ยมันเปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาตั้งแต่เราตื่นมาไม่รู้กี่ภพตื่นเช้ามาทะเลาะกันภพหนึ่งแล้วใช่ไหมตื่นเช้ามาอยากกินของอร่อยอีกภพหนึ่งละพอกินเสร็จอ่ะไม่อยากนอนเปลี่ยนภพใหม่ไปนอนนะนี่คือสภาวะเป็นอย่างนั้นมันเป็นตัณหาอยู่ตลอดทั้งกามตัณหาทั้งภวตัณหาและวิภวตัณหามันเกิดอยู่ตลอดเวลาในสภาวะตัวเราเราก็รู้ว่าเนี่ยมันคือทุกข์ส่วนในเรื่องของความดับทุกข์ก็คือการดับตัณหาถ้าสามารถที่จะเห็นอย่างเงี้ยเรากำหนดรู้ตั้งแต่ทุกข์ใช่ไหมแล้วเห็นตัณหาว่ามันสภาวะของเราเนี่ยที่เราไม่สบายกายไม่สบายใจอ่ะเพราะเนี่ยแหละเราอยากได้ตัวนู่นตัวนี้อยากได้ตัวเราก็ละมันเสียสลัดตัณหาออกพอพ้นจากตัณหาไม่มีตัณหาในความอยากได้นู่นได้นี่อยากสิ่งนู่นสิ่งนี้เพราะฉะนั้นพุทธเจ้าถึงให้เราเนี่ยเจริญอยู่กับกายคตาสติหรือเจริญอานาปานสติอยู่กับลมหายใจนะเพื่อละความเพลินเนี่ยเพื่อละตัณหาตัวหยาบนะแต่มามีตัวตัณหาที่ติดอยู่กับลมหายใจนะที่เราเจริญอานาปานสติอยู่กับลมหายใจก็มีตัณหาอยู่กับลมหายใจยึดอยู่กับลมหายใจแต่มันเป็นรูปภพเนี่ยเป็นสภาวะที่ละเอียดขึ้นถ้ามีปิติสุขอยู่กับความละเอียดที่ละกามละอกุศลข้างนอกพอเราพยายามละความเพลินแล้วเรามาอยู่กับลมหายใจเราก็ไม่รู้ไอ้ลมหายใจเนี่ยเกิดดับเราก็เจริญอานาปานสติต่อไปทำสมาธิต่อไปมาติดตัณหาอยู่ตรงนี้เราหลุดพ้นไหมไม่มีทางนิโรธไม่มีการดับทุกข์เพราะอะไรมันคือภพไงพุทธเจ้าถึงบอกว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตเราอยู่กับสามภพก็คือกามภพรูปภพอรูปภพคุณผู้ชมสังเกตนะผมจะแยกให้ฟังเวลาคุณผู้ชมทำอานาปานสติอยู่กับกายคตาสติอยู่กับการเดินยืนนั่งนอนรู้ตัวแต่ไม่เห็นสัจจะความจริงไม่เห็นว่ามันเกิดดับได้ทุกตัวแรกที่พระเจ้าบอกว่าให้ควรกำหนดรู้มันเกิดแก่ตายมันเกิดดับแต่พอคุณผู้ชมมาอยู่กับลมหายใจติดอยู่กับลมหายใจแต่คุณผู้ชมไม่รู้ว่าลมหายใจนี่ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา มันเกิดดับได้เพราะมันเป็นส่วนหนึ่งของกายพอไม่เห็นคุณผู้ชมมีตัณหาอยู่กับลมหายใจโดยที่เราปฏิบัติอานาปานสติอยู่กับลมหายใจแต่ไม่เห็นอริยสัจสี่เห็นเกิดดับพอไม่เห็นเกิดดับมีตัณหาอยู่เป็นภพอยู่แล้วมันได้ปิติสุขปิติสุขเนี่ยมันเป็นรูปภพเป็นพรหมแล้วพรหมที่ไม่เข้าใจคำสอนพระเจ้าหรือไม่ได้ฟังคำสอนพระเจ้าตายจากพรหมตกนรกนะแต่ถ้าอยู่ด้วยลมหายใจได้ปิติสุขแล้วเห็นอริยสัจสี่ถ้าเห็นอริยสัจสี่เนี่ยถ้ายังไม่หลุดพ้นเนี่ยไปเกิดเป็นเทวดาพรหมเหมือนกันแต่สุทธวาสแล้วก็ไม่ย้อนกลับมาปรินิพพานในภพนู้นเลยแต่ขณะเดียวกันถ้าอยู่กับลมหายใจอยู่ปิติสุขอยู่ในรูปภพเหมือนกันแต่ได้ฟังธรรมสมมติว่าได้ฌานหนึ่งไปเกิดเป็นพรหมกายิกาปรินิพพานในพรหมกายิกาได้เพราะฟังธรรมไปต่อยอดได้เพราะนั้นในการที่อยู่กับลมหายใจละความเลินจึงต้องรู้ว่าลมหายใจเนี่ยเกิดดับด้วยในขณะเดียวกันต้องเห็นอริยสัจสี่ด้วยนี่คือความละเอียดลึกเข้าไปแต่ไว้วันหน้าเราคุยเรื่องพวกนี้ละเอียดวันนี้เราเอาอริยสัจสี่ให้เห็นโครงสร้างของอริยสัจสี่ก่อนเพราะมันจะเชื่อมโยงกันหมดเลยเมื่อคุณผู้ชมเห็นสนุกมันจะเห็นภาพโดยรวมเวลาเราปฏิบัติเข้ากามภพรูปภพอรูปภพมันจะเห็นภาพโดยรวมทั้งหมดมันจะมีตัณหาแต่ถ้าเราเข้าใจอริยสัจสี่มันจะต้องไม่ไปตั้งอยู่ในภพใดเลยมันถึงจะเกิดการดับทุกข์เกิดนิโรธหลุดพ้นจริงๆเพราะว่าถ้าไปติดอยู่ภายในติดอยู่ในสมาธิสมาธิเป็นภพตั้งแต่ฌาน1 2 3 4จนถึงสมาธิสัญญาเวทยิตานิโรธระดับที่9ถ้ายังไม่หลุดพ้นก็เป็นไปเพื่อการเกิดทั้งหมดเลยก็ยังเป็นภพคือสถานที่ตั้งทั้งกามภพรูปภพอรูปภพภพใหญ่ๆที่เกิดเนี่ยมีสภาวะอยู่3ภพแค่นี้เพราะนั้นมีกามตัณหายังติดใจอยู่ติดอยู่ในกามก็เป็นกามภพแต่ก็ออกจากกามภพยังไปรูปภพนะติดอยู่ปิติสุขสมาธิฌาน1 2 3 4อย่างเงี้ยหรือติดอยู่กับสมาธิที่เป็นอารูปสัญญาติดอยู่ในส่วนของนามสมาธิระดับที่5ถึงที่8อย่างเงี้ยก็เป็นภพเหมือนกันเพราะนั้นก็เป็นไปเพื่อการเกิดแต่ถ้าสามารถที่จะละตัณหาพวกเนี้ยเห็นการเกิดดับจากการที่เรากำหนดรู้ทุกข์มันละตัณหาได้ไม่มีการเกิดอยู่ด้วยสติที่พระเจ้าตรัสในเรื่องของสัตตวิหารธรรมพระอรหันต์อยู่ด้วยสัตตวิหารธรรมคือไม่มีระบบขันธ์ห้าแล้วขันธ์ห้ามันก็ทำงานไปกายเนี่ยก็ทำงานไปแต่ท่านเหมือนออกมาแล้วอ่ะเป็นอยู่ด้วยสติสัมปชัญญะที่กำหนดเห็นขันธ์ห้าแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีตัณหาในขันธ์ห้าเนี่ยถึงจะเรียกว่าวิมุตติหรือหลุดพ้นเป็นการดับทุกข์โดยสิ้นเชิงคือไม่อะไรไม่เกี่ยวเกาะไม่ผูกพันอยู่กับตัณหาแล้วนี่ถึงจะเป็นความดับทุกข์แต่ถ้าเรายังรู้อยู่เราอยู่กับลมหายใจมีตัณหาอยู่เหมือนเราเจริญอานาปานสติมีลมหายใจยังเพลินอยู่กับปิติสุขเรียบร้อยเป็นภพรูปภพอย่างนี้เราเข้าใจอย่างเงี้ยข้อปฏิบัติจะเกิดสัมมาทิฏฐิอริยมรรคมีองค์8ความดับทุกข์เนี่ยการเข้าใจทุกข์นะเหตุให้เกิดทุกข์เข้าใจนิโรธเนี่ยอันนี้คือสัมมาทิฏฐิเป็นปัญญาเป็นความเห็นชอบเมื่อเราเข้าใจพิจารณาอยู่เงี้ยสัมมาสังกัปปะมันก็บริบูรณ์โดยอัตโนมัติอยู่แล้วความคิดเนี่ยคุณผู้ชมมีปัญญาขนาดนี้จะยังคิดชั่วไหมไม่มีทางยังจะติดใจอยู่กับกามพยาบาทเบียดเบียน อาจจะมีบ้างแต่มันจะรู้ทันไงมีปัญญาพิจารณาอย่างนี้สัมมาสังกัปปะความดำริที่หลีกออกจากกามเป็นเนกขมะมันก็จะปรากฏขึ้นความไม่เบียดเบียนความไม่พยาบาทมันก็จะเกิดขึ้นแน่นอนการพูดจาของเราก็จะสำรวมสัมมาวาจาก็จะบริบูรณ์ไปในตัวด้วยเราก็ไม่ได้ไปพูดโกหกไม่ได้ไปพูดส่อเสียดพูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้ออะไรใช่ไหมสัมมากัมมันตะก็คือในเรื่องของการกระทำการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามก็ไม่เกิดเพราะฉะนั้นในขณะที่เราเข้าใจอย่างเงี้ยสัมมาอาชีวะการประกอบอาชีพแน่นอนมันก็ถูกต้องถูกทำในขณะที่เข้าใจแบบนี้คุณผู้ชมไม่ไปหลอกลวงไม่ไปคดโกงผู้อื่นหรอกเพราะโดยสภาวะและเมื่อเห็นขนาดนี้เราจะไม่ทำอยู่แล้วก็จะบริบูรณ์ลักษณะอย่างเนี้ยเป็นความเพียรอยู่แล้วเป็นสัมมาวายามะโดยอัตโนมัติเราเพียรขนาดนี้แล้วแน่นอนอกุศลก็ละไปกุศลก็จะเจริญสติแน่นอนมีเพราะว่ามีปัญญาต้องมีสติคู่กันจิตก็จะตั้งมั่นเป็นสัมมาสมาธินี่คืออริยมรรคมีองค์แปดมันจะเกิดอริยสัจสี่มันเป็นอย่างนี้ถ้าเราเข้าใจความรู้อริยสัจสี่แบบเนี้ยจึงเป็นสัมมาทิฏฐิไงเป็นความเห็นชอบเป็นความเห็นตรงทำให้เกิดความเลื่อมใสในพระสัทธรรมหรือในคำสอนของพระเจ้าทำให้เราเนี่ยเข้ามาอยู่ในพระสัทธรรมนี้อย่างถูกต้องอย่างเข้าใจ